Emoji นี้จังหวัดอะไรในภาคใต้
เพชรบุ
กระบี่
เพชรเขาเพชรเขาเพชรกุไม่ใช่
เขา
พังงาไม่ใช่เขากระบี่ไม่ใช่ต้องมีเขาภูเก็ตไม่ใช่
แล้วจังหวัดพัทลุง
เขาปีนเพชรเขา เขาปีนเขาอะไรวะ
สามจังหวัดไม่ใช่
พัทลุงไม่ใช่
สตูล ถ้ำภูผาเพชร
โอ้ย โอ้ยลืมคิดสตูล เหรียญเงิน
ตัง
จบแล้ว
กระบี่ ไม่ใช่ แล้วมีที่ไหนอ่ะ
ซูเปอร์ฮีโร่ทวินเหรอ อะไรวะแฝดแฝดอะไรแฝด
แล้วมีผู้หญิง
แฝดอะไรแฝด
เยอะพูด
ภูเก็ต
อ่ะทำไมเป็นภูเก็ตอ่ะโอ้ย
ทำไมอ่ะมันคืออะไร โอ้
อ๋อ ความรู้รอบตัวไม่มีเลย
ซูเปอร์ฮีโร่มาแล้วโบ กะโหลกนรกไฟ
กระบี่
ไม่
ถ้ำหัวกะโหลกอะใช่ไหม
อะไรอ่ะ เอา ไม่รู้จ้า
หรอยเว่อร์ เจอดีแน่